<sighs> ของมาแล้วครับผมทุกคน นี่คือรายการแกะกล่องประจำสัปดาห์ครับผม <sighs> จะ อ่ะ ถือยังไงดีเนี่ย นี่ก็ขอวางกล้องก่อน โอเค ผมจะแกะ มังงะวันนี้สั่งมังงะมา เป็น ถ้าจะไม่ผิดนะครับผม เป็นดราก้อนบอลด้วย แล้วก็มหาเวทผนึกมารปะ แล้วก็ เรื่อง ชื่อเรื่องอะไรวะ ชื่อเรื่องว่า เรื่องอะไรนะ My Hero My Hero บ้าอะไรหรอ ไม่ใช่ เรื่องอะไรวะ ใช่ My Hero ภาคแยกใช่ใช่ถูกแล้ว พอดีครับผมพอดี สั่งของเยอะเป็นอย่างนี้นะครับ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่24 25นี่แหละตุลาคมนะครับ ผมน่าจะไปส่งสัปดาห์หน้าเพราะมันคือรายการแกะกล่องประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็คือของสัปดาห์หน้าแหละครับ จะเข้ามาไว โทษทีนะครับที่ต้องงดความดู แกะกล่องประจำสัปดาห์เราก็จะเน้นแต่ความเรียวไม่การตัดต่อนะครับ รายการอื่นเขาจะมีตัดต่อในรายการเราไม่มีตัด โอ้ดูครับผม ใบเสร็จเหรอโอ เคหนึ่งเล่ม เฮ้ยผม ก็เอาออกมา โอเค แกะกล่องแบบสวยๆเลยรู้โอ้ยเสียงกัน อันนี้เป็นร้านนะครับผม ขอบคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะหวังว่าลูกค้าได้รับสินค้าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม ร้านนี้ราคาถูกมากเลยนะครับผมจะบอกไว้ให้แถมค่าส่งก็ถูกต่างหากนะครับผม ร้านจาก Lazada นะครับผมชื่อร้านนี่ครับ นี่เป็นร้านมังงะนะครับผม เรียกได้ว่าแบบคุ้มมากเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอน ขอแกะก่อนแกะ โอ้ย แกะ ทุกคนเป็นเหมือนผมนะแบบชอบแกะแบบเรียงเรียงแบบสวยๆอย่างเงี้ย เสร็จละ ผมที่สั่งมานะครับผมทั้งหมดก็จะประมาณนี้โอเคโห ยอดไปเลย รายการนี้เป็นรายการแกะกล่องนะฮะก็ในคลิปไม่มีอะไรมากแกะกล่องเฉยๆประมาณแค่นี้ แค่นี้นะ เดี๋ยวจะว่าถ่ายครั้งเดียวแล้วก็จบนะครับผม เอีย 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 อีกนานเลย เอียโอ้เรียกได้ว่ายากลำบากจริงๆครับผมกับอีกแค่การแกะกล่องเนี่ย เสร็จแล้ว เป็นมหาเวทผนึกมารนะครับผม นะครับผมเรื่องย่อประมาณนี้นะครับอิตาโดริโยจินักเรียนม.ปลายที่สมรรถภาพร่างกายสูงอย่างหาจัดไว้ยากมีกับวันปู่ที่โอเคช่างมันละกันที่เกียจอ่านแล้วนะฮะ ส่วนอันนี้ครับเป็นภาคแรกของเรื่อง My Hero นะครับผมอุ๊ยอัพแป๊บเดียว3 นาทีแล้ว นะผมโอ้โห ส่วนนี้ดราก้อนบอลครับผมไม่เคยอ่านผมไม่เคยดูเลยผมก็กะจะมาอ่านมาดูซะหน่อยก็จบแล้วนะครับผมกับรายการแกะกล่องประจำสัปดาห์ครับจบมือ จบเขาเอา โอเค บ๊ายบายครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย